คุณตื่นเช้าขึ้นมา ทั้งที่ยังเหนื่อย แต่ก็ต้องรีบลุกไปทำงาน คุณทำงานหนักจนไม่มีเวลาแม้แต่จะกินข้าวกับครอบครัว คุณคิดเสมอว่า อดทนอีกนิด แค่หาเงินให้พอ เดี๋ยวชีวิตก็ดีขึ้นเอง แต่วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า คุณก็ยังอยู่ในวงจรเดิม เหนื่อยเหมือนเดิม เครียดเหมือนเดิม และชีวิตที่หวังไว้ก็ยังไม่มาถึงสักที บางที คุณอาจกำลังแลกชีวิตของคุณเพื่อเงิน โดยไม่เคยหยุดถามตัวเองเลยว่า เงินที่ฉันหาอยู่ทุกวัน มันคุ้มกับสิ่งที่ฉันต้องเสียไปหรือเปล่า หนังสือชื่อ Your Money or Your Life ไม่ได้สอนแค่วิธีออมเงิน หรือการวางแผนเกษียณ แต่มันตั้งคำถามที่ลึกกว่านั้น คำถามที่เรียบง่าย แต่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งระบบ คุณกำลังใช้เงินเป็นเครื่องมือ หรือให้เงินมาควบคุมชีวิต คุณกำลังมีชีวิต หรือแค่มีรายได้ คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับวิธีคิดแบบใหม่ วิธีวางแผนชีวิตแบบกลับหัว และวิธีที่คนธรรมดาหลายคน ใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิตจากคนที่เหนื่อยล้า กลายเป็นคนที่มีอิสรภาพทั้งการเงิน และเวลา ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย หมดไฟ ไม่มีเวลาใช้ชีวิต คลิปนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่คุณรออยู่
ตอนที่ 1 กับดักการเงินที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า เรียนให้เก่งจะได้ทำงานดีๆ ทำงานหนักจะได้หาเงินเยอะๆ หาเงินเยอะจะได้มีความสุข มันดูสมเหตุสมผลใช่ไหมแต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือ ยิ่งคุณหาเงินมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งถูกผูกไว้กับเงินมากขึ้นเท่านั้น และชีวิตก็ถูกผลักออกไปอยู่ข้างหลังเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อทำงาน แลกกับเงิน แต่กลับไม่มีเวลาใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการ ไม่มีเวลาอยู่กับคนที่รัก ไม่มีเวลาหายใจลึกๆ หรือแม้แต่จะฟังหัวใจตัวเอง หนังสือ Your Money or Your Life บอกว่า เราทุกคนตั้งอยู่ในกับดักที่เรียกว่า การแลกชีวิตเป็นเงิน คุณอาจรู้สึกว่าคุณมีรายได้ แต่จริงๆ แล้ว คุณอาจขายชีวิตโดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่น่ากลัวคือ คุณอาจไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติเลย ตัวอย่างสถานการณ์ที่คุณอาจคุ้นเคย คุณใช้เวลาทำงานวันละ 9 ถึง 10 ชั่วโมง แต่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัววันละไม่ถึง 1 ชั่วโมง คุณบอกตัวเองว่า อดทนทำงานหนักเพื่ออนาคต แต่เมื่อถึงวันหยุด คุณก็เหนื่อยเกินกว่าจะใช้ชีวิต คุณซื้อของแพงๆ เพื่อให้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่กลับต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อจ่ายของพวกนั้น คุณใช้เงินเป็นรางวัลของความเหนื่อยล้า โดยไม่เคยถามว่า รางวัลที่แท้จริงคืออะไร นี่แหละ กับดักที่ลึกที่สุดของโลกยุคใหม่ เราไม่ได้ถูกบังคับให้แลกชีวิตกับเงิน แต่เราสมัครใจทำมันทุกวัน โดยที่คิดว่ามันคือความปกติ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังติดกับดัก ให้ลองถามตัวเองคำถามง่ายๆ จากในหนังสือ ทุกบาทที่คุณใช้ คุณรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเวลาในชีวิตที่แลกไปไหม คุณกำลังใช้เงินเพื่อเติมเต็มชีวิต หรือใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มกระเป๋าดัน คำถามพวกนี้อาจฟังดูแรง แต่มันคือคำถามที่ปลดล็อกความเข้าใจใหม่ทั้งหมด และคำตอบของคุณจะกำหนดทิศทางชีวิตนับจากนี้
ตอนที่ 2 เงินคือชีวิตหรือเปล่า นิยามใหม่ของรายได้และค่าใช้จ่าย หนังสือ Your Money or Your Life เสนอแนวคิดสำคัญที่เปลี่ยนกรอบความคิดของคนทั่วโลกมาแล้วอย่างหนึ่งคือ ทุกครั้งที่คุณใช้เงิน คุณไม่ได้แค่จ่ายเงิน คุณกำลังจ่ายเวลาชีวิตที่คุณเอาไปแลกเงินนั้นมา ลองคิดแบบนี้ดู คุณทำงานได้เงินเดือน 30,000 บาท หากหักค่ารถ ค่ากิน ค่าเสื้อผ้า และค่าเหนื่อยต่างๆ คุณอาจเหลือเงินใช้จริงเพียง 20,000 บาท ถ้าคุณทำงานเดือนละ 200 ชั่วโมง นั่นหมายความว่า 1 ชั่วโมงในชีวิตของคุณเท่ากับ 100 บาท แล้วลองคิดต่อว่า เมื่อคุณซื้อกาแฟแก้วละ 100 บาท คุณไม่ได้แค่จ่ายเงิน แต่คุณกำลังจ่ายชีวิตไป 1 ชั่วโมง เมื่อคุณซื้อรองเท้าคู่ละ 5,000 บาท คุณไม่ได้จ่ายแค่เงิน แต่คุณจ่ายชีวิตคุณ 50 ชั่วโมง และเมื่อคุณต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต คุณไม่ได้แค่ผ่อนหนี้ แต่คุณกำลังผ่อนอิสรภาพในชีวิต นี่คือการคิดใหม่แบบที่หนังสือเรียกว่า พลังชีวิต หรือ Life Energy ของคุณ แทนที่จะคิดแค่ว่า ฉันใช้เงินเท่าไหร่ ให้คิดว่า ฉันใช้เวลาชีวิตเท่าไหร่ในการซื้อสิ่งนี้ เพราะสุดท้ายแล้ว เงินเป็นแค่ผลผลิตของเวลาชีวิต และเวลาชีวิตของคุณเป็นสิ่งเดียวที่เอาคืนไม่ได้ ทำไมการคิดแบบนี้ถึงเปลี่ยนชีวิต เพราะเมื่อคุณเริ่มเห็นว่า เงินคือเวลาชีวิต คุณจะเริ่มระวังว่าแต่ละการใช้จ่ายคุ้มค่าจริงไหม
คุณจะไม่ใช้เงินเพื่อกลบความเหนื่อย แต่จะใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณอยากมีจริง ๆ คุณจะไม่ซื้อของแพงเพื่อเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่า แต่จะใช้เงินเพื่อซื้อความเป็นอิสระ นี่ไม่ใช่การสอนให้ประหยัดสุดโต่ง แต่เป็นการถามว่า เงินที่คุณกำลังหา พาคุณไปหาชีวิตที่คุณอยากมีไหม หรือคุณกำลังไล่ตามเงิน แต่ยิ่งไล่ชีวิตก็ยิ่งห่าง เพราะถ้าคุณตอบว่า ไม่รู้เหมือนกัน บางทีถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนวิธีคิด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่หนังสือเล่มนี้เรียกว่า การปฏิวัติชีวิตผ่านการจัดการเงินแบบมีสติ
ตอนที่ 3 9 ขั้นตอนเปลี่ยนชีวิตจากหนังสือ Your Money or Your Life ขั้นตอนที่ 1 หยุดแล้วคำนวณว่าทั้งชีวิตคุณหาเงินมาเท่าไหร่แล้ว คำถามแรกจากหนังสือที่ฟังดูง่ายแต่สะเทือนใจมากคือ คุณหาเงินมาแล้วทั้งหมดในชีวิตนี้กี่บาท ไม่ใช่แค่รายได้ต่อเดือน ไม่ใช่แค่เงินเดือนล่าสุด แต่หมายถึงเงินทั้งหมดที่คุณเคยหาได้ในชีวิตนี้ ลองหยิบกระดาษออกมา แล้วเขียน รายได้แต่ละเดือนตั้งแต่เริ่มทำงาน โบนัส เบี้ยเลี้ยง ค่าจ้างพิเศษ รายได้จากฟรีแลนซ์ รายได้เสริม หรือการลงทุน แล้วรวมยอดให้หมด คุณอาจจะตกใจว่า คุณเคยมีเงินผ่านมือมามากกว่าที่คุณคิด แต่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ และที่น่าคิดยิ่งกว่าคือ เงินที่เคยผ่านมือนั้น คุณเอาไปแลกกับอะไร คุณใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการ หรือแค่เพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ ขั้นตอนที่ 2 คำนวณเวลาชีวิตที่แท้จริงที่คุณใช้เพื่อหาเงิน หนังสือบอกว่าการนับชั่วโมงทำงานแค่เวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นยังไม่พอ คุณต้องรวม เวลาขับรถไปทำงาน เวลาที่เหนื่อยเกินกว่าจะทำอย่างอื่นหลังเลิกงาน เวลาที่ใช้ไปกับการพักฟื้นจากความเครียดของงาน ค่ารถ ค่าอาหารที่ต้องจ่ายเพื่อทำงานนั้น เสื้อผ้าทำงาน ค่าดูแลสุขภาพ ค่าเลี้ยงสังสรรค์ เมื่อรวมทั้งหมดนี้แล้ว คุณจะได้ต้นทุนชีวิตที่แท้จริงของการหาเงิน จากนั้นลองหารเงินเดือนที่คุณได้ด้วยเวลาชีวิตทั้งหมดที่เสียไป คุณจะรู้ว่าชั่วโมงชีวิตของคุณมีมูลค่าเท่าไหร่จริงๆ บางคนตกใจว่าหลังหักต้นทุนต่างๆแล้ว เวลาชีวิตของเขามีค่าแค่ 50 บาทต่อชั่วโมงเท่านั้น และนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังขายชีวิตไปในแต่ละวัน เมื่อคุณรู้ตัวเลขนี้ คุณจะเริ่มมองเงินด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดกาล
ขั้นตอนที่ 3 ติดตามทุกการใช้จ่ายแบบไม่โกหกตัวเอง เมื่อคุณรู้แล้วว่า เวลาชีวิตของคุณมีมูลค่าเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อไปคือ เริ่มติดตามการใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ใช่ครับ ทุกบาทจริงๆ ไม่ใช่แค่จดยอดรวม ไม่ใช่แค่จดเป็นหมวดหมวด แต่จดแบบละเอียดลงไปว่า ใช้ไปกับอะไร เพื่ออะไร และรู้สึกยังไงตอนใช้ เพราะเป้าหมายของขั้นตอนนี้ไม่ใช่แค่ควบคุมค่าใช้จ่าย แต่คือการทำให้คุณตื่นรู้ว่า เงินที่คุณใช้กำลังซื้ออะไรให้ชีวิตคุณอยู่ การจดละเอียดจะทำให้คุณเห็นพฤติกรรมที่ไม่เคยรู้ตัวเช่น ซื้อของตอนเครียดโดยไม่คิด ใช้เงินกับบางอย่างซ้ำๆ แต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลย เสียเงินกับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต บางคนรู้ว่า เขาไม่ได้จน แต่เขาแค่ใช้จ่ายโดยไม่รู้ตัวมาตลอด เมื่อคุณเริ่มจด คุณจะเริ่มเปลี่ยน เพราะแค่เห็นตัวเองชัดขึ้น ก็พอจะเริ่มควบคุมพฤติกรรมได้แล้ว ขั้นตอนที่ 4 จำแนกค่าใช้จ่ายตามคุณค่าชีวิต ไม่ใช่แค่หมวดบัญชี นี่คือจุดพลิกเกมที่หนังสือ Your Money or Your Life นำเสนอ แทนที่จะจำแนกค่าใช้จ่ายเป็นหมวดแบบบัญชีทั่วไปเช่น ค่ากิน ค่าเดินทาง ค่าเช่า ให้คุณตั้งคำถามกับค่าใช้จ่ายแต่ละรายการด้วย 3 คำถามนี้ 1. สิ่งนี้เติมเต็มชีวิตเราหรือเปล่า 2. ถ้าต้องใช้เวลาชีวิตไปแลกกับสิ่งนี้อีกครั้ง เรายังอยากแลกอยู่ไหม 3. ถ้าไม่ได้ใช้สิ่งนี้ ชีวิตเราจะดีขึ้น แย่ลงหรือไม่ต่าง คำถามเหล่านี้จะทำให้คุณเห็นความแตกต่างระหว่าง ค่าใช้จ่ายจำเป็น versus ค่าใช้จ่ายที่เราคิดว่าจำเป็น ของที่อยากได้ versus ของที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริง ๆ สิ่งที่ซื้อเพราะอยากมี versus สิ่งที่ซื้อเพราะเรากลัวจะไม่มีเหมือนคนอื่น คุณอาจพบว่า คุณจ่ายเงินเพื่อซื้อความรู้สึกปลอดภัย ซื้อการยอมรับจากสังคม หรือซื้อเพื่อกลบความว่างเปล่าบางอย่างในใจ และนั่นคือจุดที่คุณจะเริ่มใช้เงินอย่างมีสติ ไม่ใช่เพื่อความพอใจชั่วคราว แต่เพื่อความสุขระยะยาวที่สอดคล้องกับชีวิตที่คุณต้องการจริงๆ
ขั้นตอนที่ 5 สร้างกราฟชีวิตการเงินของคุณ เมื่อคุณจดรายรับรายจ่ายทุกเดือน และรู้ต้นทุนเวลาชีวิตที่แท้จริง ให้คุณนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำเป็นกราฟแบบง่ายๆ แกนแนวนอนคือเดือนที่ผ่านไป แกนแนวตั้งคือจำนวนเงิน หรือพลังชีวิตที่คุณใช้ไปในรูปของเงิน แล้วสร้างเส้นกราฟสองเส้นขึ้นมา 1. เส้นรายได้ 2. เส้นรายจ่าย นี่ไม่ใช่กราฟบัญชีธรรมดา แต่มันคือกราฟสะท้อนชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มเห็นภาพเลยว่า รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร รายจ่ายของคุณคงที่ หรือกระโดดขึ้นลงแบบไร้เหตุผล ช่วงเวลาไหนที่คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ดีที่สุด และที่สำคัญ ถ้าเส้นรายจ่ายต่ำกว่าเส้นรายได้อย่างต่อเนื่อง นั่นคือช่วงที่คุณเริ่มมีอิสรภาพมากขึ้น แม้จะยังไม่ได้ร่ำรวย กราฟนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือวิเคราะห์ แต่มันคือกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตกับเงินของคุณอย่างซื่อสัตย์ ขั้นตอนที่ 6 ค้นหาจุดที่ รายจ่ายเท่ากับรายได้จากอิสรภาพ ในหนังสือเล่มนี้ มีแนวคิดที่สำคัญมากที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายคน เรียกว่าจุดไขแขว้งแห่งอิสรภาพ หรือ cross over point cross over point คือจุดที่ รายได้ที่คุณไม่ต้องใช้แรงแลก หรือ passive income เท่ากับรายจ่ายรายเดือนที่คุณควบคุมแล้ว เมื่อคุณถึงจุดนี้ คุณจะสามารถหยุดทำงานเพื่อเงินได้ เพราะเงินจากการลงทุน รายได้ passive หรือดอกเบี้ยเป็นต้น เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในชีวิตแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า คุณแค่ต้องทำให้รายจ่ายของคุณสมเหตุสมผล และค่อยๆ สร้างรายได้ที่ไม่ผูกกับเวลาชีวิต บางคนถึงจุด cross over ด้วยรายได้แค่หลักหมื่น เพราะพวกเขาปรับวิธีใช้ชีวิตให้เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความสุข นี่แหละคือแก่นของอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ไม่ใช่การมีเยอะที่สุด แต่คือมีพอแล้ว และไม่ต้องแลกเวลาอีกต่อไป เพราะเวลาคือสิ่งที่แพงที่สุด และเมื่อคุณได้มันคืนมา คุณจะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ขั้นตอนที่ 7 ตรวจสอบการใช้จ่ายแบบมีสติ ทุกเดือน เมื่อคุณเริ่มจดบันทึกรายจ่ายรายวัน แล้ววาดกราฟชีวิตทางการเงินของคุณ ขั้นตอนต่อไปคือ การย้อนกลับมาดูพฤติกรรมทุกเดือน แบบตรงไปตรงมา ไม่โกหกตัวเอง ให้คุณใช้เวลาทุกสิ้นเดือนนั่งลง และตอบคำถามสำคัญกับตัวเองว่า ค่าใช้จ่ายแต่ละรายการในเดือนนี้ คุ้มกับเวลาชีวิตที่แลกไปไหม มันเติมเต็มชีวิตจริง ๆ หรือแค่สร้างความพึงพอใจชั่วคราว ถ้าต้องใช้เงินก้อนนี้ซ้ำอีก จะใช้ไหม ถ้าคุณตอบว่าไม่กับรายการใดก็ตาม ให้ทำเครื่องหมายไว้เลยว่า กำจัดได้ หรือลดลงได้ เมื่อคุณทำแบบนี้ซ้ำทุกเดือน คุณจะเริ่มเห็นว่าพฤติกรรมบางอย่างของตัวเองซ้ำซากโดยไม่รู้ตัว และนั่นคือโอกาสที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อรักษาพลังชีวิตของคุณไว้ และทุกครั้งที่คุณลดค่าใช้จ่ายอย่างมีสติ คุณไม่ได้แค่ประหยัดเงิน แต่คุณกำลังซื้อเวลาชีวิตคืนมาด้วย ขั้นตอนที่ 8 เรียนรู้การพอเพียงอย่างมีความสุข นี่คือหัวใจลึกที่สุดของหนังสือเล่มนี้ และอาจจะตรงข้ามกับแนวคิดทุนนิยมที่เราถูกปลูกฝังมาตลอด ผู้เขียนไม่ได้บอกให้คุณจน แต่เขาบอกว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือ การมีน้อย แต่พอใจได้มาก ไม่ใช่การมีมาก แต่ยังไม่พอสักที พอเพียงในที่นี้ไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งสวยงามในชีวิต แต่มันคือการตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณอยากได้ว่า ฉันต้องการสิ่งนี้จริง ๆ หรือมันเป็นความต้องการที่คนอื่นยัดเยียดให้ฉัน ฉันอยากมีสิ่งนี้ เพราะมันเติมเต็มชีวิต หรือมันทำให้ฉันดูดีในสายตาคนอื่น หลายคนพยายามสะสมทรัพย์สิน แต่ลืมสะสมประสบการณ์ชีวิต หลายคนวิ่งไล่ตามของใหม่ แต่ลืมถามว่า ของที่มีอยู่ ฉันใช้มันอย่างมีความสุขหรือยัง การพอเพียงอย่างมีความสุข ไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัด แต่มันคือทักษะของการรู้จักคุณค่าของสิ่งที่เรามี และเมื่อคุณรู้จักความสุขจากความพอ คุณจะไม่วิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป คุณจะเริ่มเปลี่ยนเป้าหมาย จากการอยากได้ ไปเป็นการอยากมีเวลาใช้ชีวิตให้เต็มที่
ขั้นตอนที่ 9 ลงมือสร้างชีวิตที่เป็นอิสระจากเงิน ถึงตอนนี้คุณได้มองเห็นภาพชัดเจนแล้วว่า ชีวิตของคุณในแต่ละวันกำลังแลกอะไรกับเงิน คุณรู้แล้วว่าเงินมีค่าก็ต่อเมื่อมันช่วยซื้อเวลาชีวิต และคุณมีพลังที่จะเลือกว่าจะใช้เงินอย่างไรให้สอดคล้องกับชีวิตที่คุณต้องการ ขั้นตอนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่มันคือการออกแบบชีวิตใหม่ทั้งระบบ โดยเครื่องมือที่คุณสร้างมาเองจาก 8 ขั้นตอนก่อนหน้า ผู้เขียนแนะนำให้คุณทดลองใช้ชีวิตแบบอิสระอย่างจริงจัง โดยมีหลักคิดง่ายๆว่า หากวันนี้คุณไม่ต้องทำงานเพื่อเงิน คุณอยากใช้ชีวิตอย่างไร คำตอบของคำถามนี้จะพาคุณไปพบกับ ความหลงไหลของตัวเองที่เคยมองข้าม สิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณยิ้มได้ โดยไม่ต้องจ่ายแพง ความสัมพันธ์ที่สำคัญกว่าสิ่งของ และตัวตนที่คุณอาจหลงลืมไปนานแล้ว เพราะสุดท้ายแล้ว เงินไม่ใช่เป้าหมาย ชีวิตที่คุณอยากมีต่างหาก คือเป้าหมายที่แท้จริง บทสรุป อย่ารอให้สายเกินไป ถึงจะกลับมาทวงคืนชีวิต หลายคนเริ่มรู้ตัวว่าเงินไม่ใช่คำตอบ ตอนที่สุขภาพพัง ตอนที่คนรักจากไป หรือตอนที่หมดไฟ จนไม่รู้จะมีเงินไปทำไม แต่คุณไม่ต้องรอถึงวันนั้น คุณสามารถเริ่มตั้งแต่วันนี้ ด้วยการเปลี่ยนวิธีมองเงิน เปลี่ยนวิธีคิดต่อความพอ เปลี่ยนความสัมพันธ์กับการใช้ชีวิต ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว แค่เริ่มถามตัวเองว่า วันนี้ฉันใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ หรือยัง เงินที่ฉันหามา พาฉันเข้าใกล้ชีวิตที่ฉันอยากมีหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือ ไม่แน่ใจ นั่นแปลว่าคุณ พร้อมแล้วที่จะเริ่มเดินทางบทใหม่ บทที่เงินไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นเครื่องมือ บทที่คุณไม่ใช่แค่ผู้หาเงิน แต่เป็นผู้ออกแบบชีวิตตัวเอง และบทที่คุณจะได้คืนชีวิตกลับมาทุกนาที